สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบที่ยุ่งยากมากมายนะคะ มีวัตถุดิบน้อยนิดเท่านั้นเองก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นเมนูเมนูนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นหมูสับผัดเต้าเจี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีทำเนี่ยทำยังไง แต่ก่อนอื่นต้องมาดูกันก่อนนะคะ ว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้าง วัตถุดิบนะคะก็จะมีหมูสับค่ะ สามร้อยกรัม จะใช้เป็นเนื้อหมูส่วนไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก รากผักชีสามราก กระเทียมจีนสามกลีบค่ะ พริกแดงสองเม็ด สามารถใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขิงค่ะ เต้าเจี้ยว สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชานะคะ ต่อมาจะเป็นพวกผักค่ะ ก็จะมีหอมแดงค่ะ สามลูก ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่าย อันนี้สามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้เอง เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะ เราก็จะเริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมค่ะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนเล็กๆค่ะ ไม่ยาวเกินนะคะ เอาเป็นท่อนแบบกำลังน่ารักแบบนี้ค่ะ หั่นต้นหอมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะหั่นขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายเนี่ยแนะนำให้ใส่นะ ถ้าไม่ใส่อ่ะมันจะไม่หอม อ่า ตัวขึ้นช่ายเวลาที่ผัดกับเต้าเจี้ยวเนี่ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ ขึ้นช่ายเราก็หั่นเป็นท่อนๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหอมแดงค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยสามารถใช้เป็นหอมหัวใหญ่แทนได้นะคะ แต่ว่าเราไม่มี แล้วก็เราเป็นคนชอบกินหอมแดงอยู่แล้ว ก็เลยเอาหอมแดงเนี่ยมาใส่แทนหอมใหญ่นะคะ เขาก็มีรสชาติที่หวานหอมเหมือนกัน แต่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย เล็กเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ หอมแดงเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่าเขาจะมีความหวานมากกว่าด้วยนะ แล้วก็มีกลิ่นที่ฉุนมากกว่านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ พอเราหั่นหอมแดงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหั่นผ่าแบ่งสี่ อ่า หนึ่งลูกผ่าแบ่งสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็แยกเขาออกมาเป็นชิ้นๆด้วยนะ ไม่งั้นเวลาผัดเนี่ยมันจะ อ่า โดนความร้อนไม่ทั่วถึงนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสับรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกกันค่ะ สับให้เขาละเอียดเลยนะคะ หรือว่าใครจะนำไปตำก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ได้อยากตำ เราอยากสับแบบนี้เพราะว่ามันจะได้มีความ มีสัมผัสเวลาที่เรากัดโดนอ่ะ มันจะไม่ได้ละเอียดแบบแยะๆไปขนาดนั้นนะคะ บางทีเวลาเรากินเข้าไปเราก็จะกัดโดนพวกรากผักชีอันเล็กๆ หรือว่ากระเทียมชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พริกเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เพิ่มได้นะ อย่างที่บอกว่าถ้าชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านี้ได้เลย แต่ว่าเราอยากแค่ได้กลิ่นแล้วก็มีความเผ็ดไปปลายลิ้นเท่านั้นเองก็เลยใส่ลงไปแค่สองเม็ดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นขิงค่ะ ขิงเนี่ยบางคนเขาก็จะสับให้ละเอียดใส่ลงไปเลยนะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากสับ เราอยากจะหั่นให้เขาเป็นเส้นๆนะคะ ก็คือสไลด์เป็นเส้นเลย แบบนี้ จริงๆการทำกับข้าวนะมันไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเราสะดวกแบบไหนนะคะ มันก็อยู่ที่เรานะ อร่อยหรือไม่อร่อยเราก็เป็นคนกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำตามใจที่ตัวเองชอบได้เลย เมื่อเราเตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเตรียมผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเวลาที่ผัดแล้วเดี๋ยวมันจะเลี่ยนมันนะ ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกที่เราสับเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ผัดตัวเครื่องเนี่ยให้กับน้ำมันให้หอมเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังไหม้ ถ้าหากว่าไหม้เนี่ยตัวหมูสับผัดเต้าเจี้ยวของเราจะมีรสชาติขมแล้วก็มีกลิ่นไหม้นะ มันจะทำให้ความอร่อยลดลงไประดับหนึ่งเลย ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มส่งกลิ่นที่หอมฉุนแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่หอมแดงแล้วก็ขิงลงไปนะคะ ผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าหอมแดงเนี่ยเขาจะเริ่มมีความสุกใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขิงเนี่ยเขาจะมีน้ำมันขิงหอมๆออกมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนหอมแดงเนี่ยเขาเริ่มสุกใสแบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ผัดเต้าเจี้ยวให้หอมเลยนะ บางคนเนี่ยเขาจะใส่เต้าเจี้ยวตอนที่ใส่เนื้อหมูลงไปแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยจะชอบเอาเต้าเจี้ยวมาผัดก่อน ผัดให้หอมๆเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะหอมกว่าเวลาที่เราใส่เต้าเจี้ยวทีหลังนะ อันนี้แล้วแต่สะดวกได้เลย แล้วแต่เพื่อนๆ คือเทคนิคนี้เนี่ยเราได้ตอนที่เราทำงานอยู่ในโรงแรมนะ มีเชฟคนแบบที่เขามีความรู้เยอะๆเนี่ยเขามาสอนว่าให้เอาเต้าเจี้ยวเนี่ยผัดก่อนนะ จะทำให้เต้าเจี้ยวของเราเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นเวลาที่ทำเมนูอะไรที่เกี่ยวกับแบบผัดเต้าเจี้ยวอะไรเงี้ยเขาจะให้ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดก่อน พอเราผัดจนเต้าเจี้ยวหอมดีแล้วนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ หมูที่เราใช้วันนี้นะเป็นส่วนของสันนอกสับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีมันแทรกนะคะ อ่า ถ้าหากว่าใครชอบให้หมูของเพื่อนๆเนี่ยติดมันก็จะใช้สามชั้นก็ได้ หรือว่าจะใช้พวกสันคออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากกินหมูที่ไม่ค่อยมันวันนี้ก็เลย ใช้เป็นสันนอกสับ หรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นไก่กุ้ง แล้วแต่เลย เนื้อ เนื้อวัวก็ได้นะ แล้วแต่เนื้อสัตว์ที่เพื่อนๆอยากจะกินได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดจนเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยสุกดีนะคะ เมื่อเราผัดจนเนื้อสัตว์สุกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปวันนี้เราใส่แค่ซอสหอยกับน้ำตาลรสชาติมันก็กลมกล่อมแล้วนะเพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใช้เต้าเจี้ยวของยี่ห้ออะไรด้วยนะเพราะว่าความเค็มเนี่ยมันมากน้อยแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอาหารปรุงอาหารทุกครั้งเราจะต้องชิมก่อนว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยมันรสชาติเข้มข้นแค่ไหนนะ อย่างของเราเนี่ยเราก็ใส่แค่นี้รสชาติมันก็พอดีแล้วถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ามันยังไม่เค็มหรือว่ารสมันยังไม่จัดสามารถปรุงเพิ่มได้จะใส่น้ำปลาหรือว่าซอสปรุงรสก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ผัดนะคะจนเครื่องปรุงรสเขาละลายเข้ากันดีเราใส่ซอสหอยกับน้ำตาลลงไปแล้วก็ผัดผัดไปเลย พอเราผัดจนเขาละลายชิมรสชาตินะคะ ก็ถ้าอย่างที่บอกถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มได้นะแต่ของเราถูกใจแล้วเราก็จะใส่เป็น ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมที่เราสับเอาไว้ตอนแรกที่เราหั่นเอาไว้ตอนแรกเนี่ยนะคะลงไปแล้วก็ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะผัดอีกนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผักเขาก็จะเหี่ยวเหี่ยวลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผัดจนผักที่เราใส่ลงไปเนี่ยเขาเริ่มมีความอ่อนตัวลงนะคะเราก็สามารถปิดไฟแล้วก็นำเขามาจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูหมูสับผัดเต้าเจี้ยวของเราในวันนี้นะคะ รสชาติของเขาอร่อยได้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าไม่อยากกินกับข้าวจะกินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ก็มีความ รสนัวอร่อยเหมือนกัน จะกินแบบไหนก็ได้ก็ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิปนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ